สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวสั้นแมนยูครับ ก่อนอื่นเลยก็ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ ข่าวแรกในวันนี้เรามาเริ่มที่ผลฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์กันก่อนนะครับซึ่งเป็นรอบแบ่งกลุ่ม 2 กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนี้โดยคู่4ทุ่มเป็นกลุ่ม S นะครับผมจะมีกาตาร์พบกับอุรุกวัยแล้วก็เกาหลีใต้พบกับโปรตุเกสนะครับ มาที่คู่กาตาร์พบกับอุรุกวัยก่อนนะอุรุกวัยก็สามารถเอาชนะกาตาร์ไปได้2-0นะครับผมแต่ก็ไม่เพียงพอให้อุรุกวัยผ่านเข้ารอบไปได้นะครับเพราะว่าคู่ที่เตะพร้อมกันนะเป็นเกาหลีใต้ที่สามารถเอาชนะโปรตุเกสไปได้2-1นะครับ ก็ทำให้โปรตุเกสเข้ารอบเป็นอันดับ1เหมือนเดิมนะกลุ่มนี้ถึงแม้จะแพ้ไปนะครับ และเกาหลีใต้ก็เป็นอันดับ2นะครับผมเกาหลีใต้กับอุรุกวัยมีประตูได้เสียเท่ากันเลยนะแต่เป็นทางเกาหลีใต้นะครับที่ยิงได้มากกว่าเกาหลีใต้ก็สามารถเข้าเป็นอันดับ2ของกลุ่มนี้ไปได้นะก็ขอแสดงความเสียใจกับฟากุนโด เปยตีนักเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนต่อจากคริสเตียน อีริกเซนนะที่ตกรอบฟุตบอลโลกนี้นะครับผม ส่วนคู่ต่อมาเป็นคู่ที่เตะตี 2นะครับจะมี2คู่ของกลุ่ม G นะ มีแคเมรูนเจอกับบราซิลแล้วก็เซอร์เบียเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยที่คู่แคเมรูนเจอกับบราซิลก่อนนะคู่แคเมรูนเจอกับบราซิลจะเป็นแคเมรูนนะที่สามารถเอาชนะบราซิลไปได้1-0นะครับได้ประตูในนาทีสุดท้ายเลยนะครับ ส่วนคู่เซอร์เบียกับสวิตเซอร์แลนด์เป็นทางสวิตเซอร์แลนด์สามารถเอาชนะเซอร์เบีย ไป3-2นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นบราซิลเข้าอันดับที่1ของกลุ่มและก็สวิตเซอร์แลนด์เข้าอันดับที่2ของกลุ่มนะครับบราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์มีแต้มเท่ากันที่6แต้มนะแต่บราซิลประตูได้เสียดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมบราซิลบวก2ส่วนสวิตเซอร์แลนด์บวกแค่1ประตูนะส่วนสายของบราซิลและสวิตเซอร์แลนด์นี้จะเข้าไปเจอกับโปรตุเกสและเกาหลีใต้นะครับโดยที่บราซิลนี้จะเจอกับเกาหลีใต้ส่วนสวิตเซอร์แลนด์จะเจอกับโปรตุเกสนะครับผม และเราก็ได้ทีมครบทั้ง16ทีมแล้วนะครับที่ผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับในฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์หนนี้นะส่วนเกมการแข่งขันในวันนี้ก็จะมีแข่งขันอีก2คู่นะครับในรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วนะจะเริ่มขึ้นแล้ว โดยที่คู่4ทุ่มจะเป็นคู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับสหรัฐอเมริกานะครับผมเนเธอร์แลนด์ก็เป็นอันดับ1ของกลุ่ม A ส่วนสหรัฐอเมริกาก็เป็นอันดับ2ของกลุ่ม B นะครับผมโดยในคู่นี้จะมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลงทำการแข่งขัน1คนนะนั่นก็คือไทเรลมาเลเซียนะครับแต่น่าจะได้เป็นตัวสำรองนะครับ เพราะว่าตัวจริงของเนเธอร์แลนด์ก็มีนักเตะในตำแหน่งเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนในคู่ต่อมาจะเป็นคู่ที่เตะตี 2นะครับเป็นอาร์เจนตินาพบกับออสเตรเลียครับผม โดยที่อาร์เจนตินาเป็นอันดับ1ของกลุ่ม C ส่วนออสเตรเลียเป็นอันดับ2ของกลุ่ม D นะครับ อาร์เจนตินาจะมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด1คนเหมือนกันนั่นก็คือลิซันโดมาร์ติเนสนะครับโดยที่ลิซันโดมาร์ติเนสนี่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับในวันนี้แต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าจะผ่านการทดสอบความฟิตและลงตัวจริงได้หรือเปล่านะครับผม และนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกในวันนี้นะครับเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้ววันนี้มี 2 คู่นะ ต่อมาเรามาดูข่าวของโอเลกุนนาโซชาหน่อยนะครับโดยที่ข่าวต่างประเทศระบุว่าตอนนี้โอเลกุนนาโซชาอยู่ระหว่างพักการแข่งขันอยู่นะครับจะพักการคุมทีมในช่วงนี้อยู่แต่ว่าในช่วงขวบปีที่ผ่านมาที่โอเลกุนนาโซชาไม่ได้คุมทีมนะโอเลกุนนาโซชาก็กลับไปเรียนรู้ เบื้องหลังของเกมแต่ละเกมที่ตัวเองคุมทีมนะแล้วก็ได้ไปดูการแข่งขันของเกมฟุตบอลต่างๆทั่วทวีปยุโรปนะครับเพื่อนำเอามาศึกษาใช้กับแท็กติกของตัวเองนะแล้วก็มีรายงานว่าโซชาดูการแข่งขันที่โซชาคุมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถึง 168 เกมย้อนหลังนะครับเพื่อศึกษาข้อบกพร่องของตัวเองนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้โอเลกุนนาโซชาอดีตตำนานแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก้าวหน้าในอาชีพการคุมทีมของตัวเองด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูความคืบหน้าข่าวการย้ายทีมของเจาเฟลิกซ์กันบ้างนะครับโดยที่เดอะไทม์นะครับรายงานว่าเจาเฟลิกซ์นี้มีปัญหากับเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับน่าจะเป็นความเข้าใจกันนะครับความเข้าใจกันเนี่ยไม่เพียงพอนะทำให้เดียโก้ซิเมโอเน่เนี่ยไม่น่าจะใช้เจาเฟลิกซ์อีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแอตเลติโกมาดริดก็จำเป็นจะต้องขายเจาเฟลิกซ์นะเพื่อจะให้ได้เงินกลับมาซื้อตัวใหม่นะครับ และเดอะไทม์ก็ได้รายงานว่าค่าตัวของเจาเฟลิกซ์นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ85ล้านปอนด์หรือ100ล้านยูโรนะ ที่จะได้ย้ายในรอบนี้นะก็มีหลายทีมสนใจนะไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบาร์ซ่าเรอัลมาดริดอะไรพวกนี้นะครับสนใจเจาเฟลิกซ์หมดเลยนะยังไงถ้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยากได้เจาเฟลิกซ์นะก็ต้องทุ่มทุนซื้อหน่อยนะครับในดีลนี้ของเจาเฟลิกซ์นะ และนี่ก็คือข่าวสั้นแมนยูในวันนี้นะ ส่วนใครที่ชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะ ส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม